เอาแล้วครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมฮัลโหลไมโกสกับนายวุฒินะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Swamp Attack นะครับผม ช่างมีความสุขจริงๆการได้พักกินน้ำเน่าในบริเวณบ้านตัวเองเนี่ย บุ๋ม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 เนาะ ไอ้อ้วน หวานปากจระเข้ละ นี่แกรู้ไหมว่ามีคนมาสร้างบ้านอยู่ ที่บึงของเราแล้วนะ นี่ พากย์เสียงในฟรีมานะครับผมเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าเราต้องทำอะไรนะครับผมนะเขาให้เราซ้อมยิงขวดนะครับผม ยิงขวดยิงกระป๋อง ยิงทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ย ไอเคมาแล้วนะครับผม ไอ้อ้วนข้าขอกินเนื้อแกหน่อย ยิงครับผมยิงเข้าไปครับผมจะกินเนื้อข้าหรือ ยังเร็วไป100 ปีนะไอ้น้อง นี่ไงนี่ไงยิงเข้าไปครับผม นั่งสบายลมนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ยิงครับเข้ามาทำไม กลิ่นน้ำเน่าแบบนี้ข้าจะยอมเสียสละให้ไอ้เคอย่างแกได้ยังไงฮะ รีโหลดกระสุนครับผมยิงเข้าไปยัดเข้าไปครับยัดกระสุนนะครับผม ต้องยัดบ่อยๆนะครับผม เราได้ไดนาไมต์แล้วนะครับผมปลดล็อกมาแล้วครับผม ไดนาไมต์2ลูกนะครับผม เขาจะทำการอะไรเอ่ยสอนเรานะผมว่าเราต้องลากไดนาไมต์มาไว้ยังไงนะผม นี่ไงไอ้เคกินไดนาไมต์ไดนาไมต์นี่เขาเอาไว้อมหรือเปล่าครับผม ให้ไอ้เคอมนะครับถ้าเราอมคงไม่ดีนะครับผม ก็เป็นอันจบในด่านที่1แล้วนะครับผมพร้อมกับการปลดล็อกไดนาไมต์มาด้วยนะครับผมเราไปดูกันว่าในด่านที่1เราจะได้ตังมาเท่าไหร่นะครับผมแหม240เลยนะครับผมชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวนะครับผม240ร่ำรวยกันเลยนะครับเราไปดูกันว่า240ของเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับผม เขาให้เราอัปเกรดปืนนะครับผม ไอ้ที่อยู่ข้างซ้ายก็คือการเพิ่มลูกกระสุนนะครับผมเราไปดูกันในด่านที่2เลยนะครับว่าเราจะทำอะไรกันนะครับผมด่านที่2มาก็มีเป็ดด้วยนะครับผมน่ารักนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วชอบเป็ดนะครับผม เขาก็ขึ้น บอกว่าถ้าเราฆ่าเป็ดเนี่ย มันจะได้เงินนะครับผม ยิงไอ้เคก่อนครับแหมเยอะจริงๆนะครับผมหลุดมาจากฟาร์มที่ไหนเนี่ยฮะ ฮ่าฮ่าไอ้อ้วนข้าจะบอกเจ้าก็ได้ว่าข้าหลุดมาจากฟาร์มที่ไหน ข้าหลุดมาจากฟาร์มสมุทรปราการนั่นเองเมื่อช่วงหน้าฝนที่แล้วน้ำมันท่วมแกไม่ได้ดูข่าวเลยเลยหลุดออกมาจากฟาร์มสมุทรปราการเลยครับนี่ไงสมุทรปราการก็กินลูกปืนไปก่อนเลยไหมฮะนี่ไงลูกปืนรู้จักลูกปืนไหม เป็ดนะครับผม ยิงครับผม ติด critical ด้วยนะครับ เกมนี้มี critical ด้วยนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้อ้วนแกจะต้องเป็นเหยื่อของ ชาละวันอย่างข้านี่แหละเป็นเหยื่อของชาละวันเหรอนี่ไง ยิง ปืนเฮ้ยใจเย็นเกือบถึงตัวนะครับผมค้าได้ ยัดลูกกระสุนใส่ปืนนะครับผม เรามีไดนาไมต์3อันแล้วนะครับผม โอ้มีเต่าด้วยนะครับผมยิงครับผม โอ้เต่าแลจะถึกด้วยนะครับ โอ้ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมโอ้ยน่าเกลียดจังเลยนะผมพอยิงกระดองแตกแล้วนะผมวิ่งออกมาจากกระดองด้วยอันนี้เป็นไกด์นะครับผม นี่ไงเต่าเต่าเต่าเหรอนี่ไงน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆนะแกเนี่ย เอาระเบิดไปกินเป็นไงล่ะนี่ไงยิงครับผมยิงครับไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาเอ้ยลูกกระสุนก็จะหมดแล้ว น่าจะเหลืออีกเวฟหนึ่งนะครับผม มากันแล้วนะครับผมนี่ไงเป็ดครับผมเห็นเป็ดเป็นไม่ได้ครับผมยิงครับผม คานออกมาต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเหรอต่อเอ๋ยต่อเต่าใช่ไหม ไอ้เค นี่ไงไอ้เคก็กินระเบิด นะเฮ้ย อยากให้มันมาถึงบ้านนะผม ระเบิดเป็นไงล่ะนี่ แล้วเราก็ได้ไดนาไมต์คืนมาครับผมนะ2อันนะครับผม แล้วก็เป็นอันจบในด่านที่2แล้วนะครับผมเราไปดูกันว่าในด่านที่2เราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับผมได้มา 1,060 บาทนะครับผมเราไปดูว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ในเงิน 1,060 บาทนะครับผม ผมคิดว่าผมยังไม่อัพลูกกระสุนเพิ่มนะผมจะเก็บไว้อัปเกรดปืนนะผมเพราะว่าอัปเกรดปืนจะใช้ เงิน 1,500 นะครับแต่อัปเกรดลูกกระสุนจะใช้800ฉะนั้นเราได้ 1,200 แล้ว อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับผม จะได้มีความแรงของปืนเพิ่มขึ้นนะผมยิงเข้าไป <laughs> ไอโอนแกคิดว่าแกจะฆ่าเขาหมดเหรอข้ามันเป็นจิ้งจกน้ำนะแกรู้จักไหม หลุดออกมาจากความสมุทรปราการอย่างนี้ทำไมเจ้าหน้าที่เขาไม่มาตามจับฮะ อยู่น้ำเสียนานนี่ตัวเขียวปือเลยนะไอ้เคนี่ไงเอาไดนาไมต์ไปอมก่อนเนี่ยยิงครับผม ยิงครับผม เว็บนี้เหมือนจะช้าเอาต่อเต่านะครับผมติด critical นะครับผมยิงโอ้โหโคตรน่าเกลียดเลยนะผมไม่ชอบเลยนะพอยิงกระดองแตกแล้วนี่วิ่งออกมาจากกระดองเอาระเบิดไปอมครับผมนี่ไงยิงครับยิงไม่ต้องเดินเข้ามาเลยไอ้อ้วนแกยิงข้าทำไม อ๋อยิงเข้าไปครับผม ไม่ต้องมาถามเลยว่าจะยิงทำไมแกบอกว่าแกจะยิงเฮ้ยจะยิงนะครับผมจะกินเนื้อข้าไม่ใช่เหรอฮะ ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับผมน้องเป็ดลอยขึ้นมาครับผมเป็ดแบ๊วเลยนะครับยิงครับผมยิง ยิง ยิงแหมจะวิ่งวิ่งออกมาทำไมล่ะคิดที่ข้อน้ำหน้าแหกเลยทีเดียวนะครับผม เหมือนจะมีเต่าเยอะเลยนะครับผมในด่านนี้นี่ไงยิงครับผมซึ่งเต่าตัวหนึ่งนี่ผมรู้สึกว่าผมจะยิงประมาณ5นัดเลยนะผมยิง1 2 3 4ครับโหเพราะติด critical นะครับผม แล้วก็ทำการปลดล็อก ระเบิดขวดนะครับผม ได้ระเบิดขวดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น มันจะระเบิดขวดเนี่ยจะทำการ burn นะครับผมไม่ได้ทำความเสียหายแบบทันทีเหมือน ลูกอมของเรานะครับผมนั่นคือไดนาไมต์นะครับนี่ไงทดสอบซะเลยไหม้หมดเลยครับไอเคปิ้ง จิ้งจกน้ำปิ้งนะผมมีใครสนใจจะกินไหมครับผมแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคนจะกินจิ้งจกปิ้งได้ต้องฟันดีนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ถลกหนังออกมานะครับผม ก็เป็นอันเสร็จในด่านนี้แล้วนะครับผมเราไปดูกันว่าได้ตังค์เท่าไหร่นะครับผมได้มา 1,020 บาทนะครับผมน่าจะพอในการอัปเกรดปืนของเราแล้วนะครับผม เราจะทำการอัปเกรดปืน 1,500 บาทนะครับผมโหอีก80 บาทก็ไม่ให้นะครับผมมีอะไรอัพได้ไหม อัพไม่ได้แล้ว เราจะ ลุยกันในด่านต่อไปเลยนะครับผมอันนี้อะไรเอ่ย ล็อกเก็ตนะครับผมอะไรเอ่ยอ๋อมีตู้หมุนนะครับผม ได้อะไร มันเหมือนจะเป็นด่านพิเศษนะครับผม ด่านพิเศษนี้เขาจะให้เราทำยิงครับยิงมีด่านพิเศษแล้วก็จัดไปนะครับผม นี่ไงอัปเกรดปืนมาใหม่ๆรู้สึกยังไงล่ะ เอาระเบิดไฟไปกินนะเผาทั้งเต่าเผาทั้งไอ้เข้เลยนะผมเต่าปิ้งครับเต่าปิ้งเอากระตุกครับผม ยิงครับผม ยิง นี่ไอ้เข้เหรอค่อยๆเดินมาชนะ ท้องป่องขนาดนี้ยังจะกินอะไรได้อีกเหรอฮะ เอาไดนาไมต์ไปอมเขาจะเต่านี่ไง นี่ไง เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ reload ครับ reload ยัดไวๆหน่อยกระสุนก็ ในเหมือนจะเป็นด่านพิเศษนะครับผมเราก็ได้ทำการเคลียร์เรียบร้อยแล้วได้ตังมา210 บาทนะครับผม เราก็จะทำอะไรต่อดี เราทำการอัปเกรดเพื่อเพิ่มลูกกระสุนปืนขึ้นนะครับผมแล้วเราก็ไปลุยกันในด่านที่4กันเลยนะครับผม แหมชอบจังเลยนะครับเลข4เนี่ย4บ่อยๆนี่จะดีมากเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวอะไรเอ่ย เหมือนทานุกิหรือตัวบีเวอร์ครับผมขี่อะไรมา เอาแหละนะครับผม เหมือนจะตายง่ายหรือเปล่าเอา2นัด น่าจะ2นัดนะผมยิงครับผม ยิงไม่ต้องพายมาพายมาทำไมแล้วว่ายน้ำไม่ได้ยังจะพายมาอีกนะครับผม <laughs> ดูซิไอ้อ้วนข้าเอาอะไรมาฝากเจ้าระเบิดหรือเปล่าระเบิดระเบิดเหรอนี่ไง ระเบิดกินลูกปืนไง ยิงครับผม ระเบิดไฟบินโอ้ยกระตุกครับผม เอ้ยยิงครับผมยิงเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา เฮ้ยน้องเป็ด ไม่ทันนะครับผม ยิงครับผมติด critical ถ้า critical นัดเดียวตายเลยนะครับผมพายกันมาพายโหน่ารักอย่างนี้จะยิงลงไหมยิงครับยิงครับผม เป็ดตัวนี้ไม่พลาดแล้วนะครับผมไอเคมาแล้วนะครับ ไอเคเรียงหน้ากันมาอย่างนี้เราต้องเอาลูกปืนให้กินนะผมกลับฟาร์มแกไปเลยไปอยู่สมุทรปราการไม่ใช่เหรอมีค่ารถหรือเปล่าฮะ ไปทำงานหาค่ารถกลับบ้านเลยไปนี่ไงยิงเข้าไปครับผม reload อยู่นะครับยัดใหญ่เลยนะครับด้วยความตุตะเลยทำให้ช้านะครับผมยิงครับผมติด critical นะครับผม ยิงครับผม ได้เป็ดมาด้วยนะครับ มัน เห็นหน้าแล้วมันเป็นไอ้เข้เป็นจิ้งจกนะครับผม ยิง รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะครับผม มาเยอะเรื่อยๆอย่างนี้ฮ่าฮ่าไอ้อ้วนแกบอกแกจะเอาข้าไปทำกระเป๋าหรือทำรองเท้านะข้าจะไม่ได้เอ้ย ข้าพาเพื่อนด้วยนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะถึงตัวแล้วนะครับผม ยิ่งด่าน ที่เราเล่นไปเรื่อยๆนี่รู้สึกว่าจะมีตัวแปลกๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะผมนี่ไงเอาระเบิดขวดไปกินเผาครับผมนี่ไง โอ้โหเต่า คนไฟลุกนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยจะถึงตัวเอ้ย อ๋อ เฮ้ยใจเย็น โดนเลยนะครับผม ในด่านที่4นี้เราก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในด่านต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ